สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะกำจัดปลวกนะคะมดหนอนแมลงที่ดื้อๆนะคะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เรามาดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ เป็นใบอะไรคะแม่ก้อยค่ะเป็นใบขี้เหล็กนะคะเพื่อนจ๋ามีฤทธิ์ที่ขมฝาดเฝื่อนนะคะมีฤทธิ์ในการกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยเพลี้ยไฟไรแดงนะคะบ้านใครมีปลวกเยอะนะคะสูตรนี้ค่ะจัดการปลวกได้เด็ดขาดมากๆขี้เหล็กนะคะประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัสโปรตีนคาร์โบไฮเดรตใบขี้เหล็กนะคะมีสารอาหารที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือสารแอนไฮโดรบาลาคอนที่ช่วยผ่อนคลายเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาตินะคะทำให้พืชฟื้นตัวเร็วช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะพืชจะปรับตัวไม่ทันนะคะเราใช้นะคะน้ำใบขี้เหล็กเลยค่ะไปบำรุงเขานะคะให้เขาฟื้นตัวนะคะกลับมาแข็งแรงติดดอกออกผลอีกครั้งนี้นะคะเราใช้นะคะ หนึ่งถึงสอง กำมือนะดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งรากเร่งการแตกดอกได้เป็นอย่างดีนะคะพืชเขียวโตเร็วทันใจค่ะเป็นผงซักฟอกไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะใบขี้เหล็กเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มีเยอะกันอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าตามสวนนะคะกำจัดปลวกได้เด็ดขาดมากจ๋าท้าให้ลองเลยค่ะสูตรธรรมชาติแบบปลอดภัยค่ะเพื่อนๆจ๋า นักปลูกมือใหม่ค่ะขี้เหล็กค่ะดีจริงค่ะเพื่อนๆปลวกกับมดนี่เขาเป็นตระกูลเดียวกันนะคะมดที่ดื้อๆนี่ต้องเจอใบขี้เหล็กเลยค่ะเพื่อนๆดูเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แม่ก้อยรูดใบขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะท่านไหนนะคะมีครกนะคะ ใส่ครกตามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตำใบขี้เหล็กนี้เพื่อนๆต้องใส่น้ำนิดๆด้วยนะคะเพื่อนๆหนูมีเครื่องปั่นค่ะแม่ก้อยมีเครื่องปั่นเพื่อนๆก็ใช้เครื่องปั่นเลยค่ะแล้วเพื่อนๆก็เทน้ำใส่ลงไปด้วยนะคะ ค่ะแม่ก้อยใส่เครื่องปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆปั่นเลย เดี๋ยวดูเลยค่ะ โอ้ปลวกนี่เห็นผลชัดมากๆสูตรนี้เลยค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วนะคะแม่ก้อยเติมน้ำลงไปอีกครึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋า เราได้น้ำใบขี้เหล็กกำจัดปลวกกำจัดมดกำจัดเพลี้ยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วใส่ที่กรองเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋าดูหน้าตาเลยค่ะเป็นยังไงคะแม่ก้อยโอ้โห เขียวเข้มเลยค่ะเหมือนน้ำใบยะนางเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเป็นหนึบๆกำลังดีเลยค่ะแล้วจ้าสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะกำจัดปลวกนะคะแบบปลอดภัยค่ะการใช้นะคะเราใช้นะคะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะน้ำสะอาดหนึ่งส่วนนะคะน้ำใบขี้เหล็กค่ะหนึ่งส่วนจัดมดแมลงได้เห็นผลมากๆนะคะปลอดภัยต่อพืชผักค่ะพืชผักยังสวยนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยปลวกค่ะไม่เหลือนี่นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนของแม่ก้อยนะคะ ที่ท่านอยู่ภาคใต้นะคะ ท่านเลี้ยงชันโรงนะคะ แล้วมดนะคะจะชอบขึ้นไปเกาะอยู่ตามกล่องชันโรงของท่านนะคะ ท่านใช้นะคะ สูตรน้ำหมักนะคะ ใบขี้เหล็กนะคะ ไปฉีดพ่นนะคะ ไล่มดดำมดแดงได้ดีมากๆค่ะเพื่อนจ๋าต้องขอขอบคุณนะคะกำจัดมดในบ้านมดในสวนแบบปลอดภัยค่ะแม่ก้อยนี่น้ำใบขี้เหล็กเลยค่ะจ๋า ของดีจริงค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจ๋า เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ สูตรนี้แบบเพียวๆเลยค่ะ เรายังไม่ได้ผสมอะไรเลยค่ะเพื่อนๆมาเป็นไงคะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องนับหนึ่งสองสามค่ะโอ้โหแบบเพียวๆก็เห็นผลมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรแบบเพียวๆนะคะ นี่สูตรนี้ไร้สารพิษโดยแท้ค่ะเพียวๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ไม้ผลมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆ ปลวกในดินก็มีค่ะแม่ก้อยขาปลวกขึ้นแปลงผักของหนูนะคะ เพื่อนๆใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้นะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาดหนึ่งลิตรนะคะ ชอบรุนแรงแบบเด็ดขาดนะคะ น้ำสะอาดนะคะหนึ่งลิตรนะคะ เราใส่น้ำขี้เหล็กนะคะหนึ่งร้อยมลนะคะครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราใช้สิ่งนี้นะคะ สารจับใบค่ะเพื่อนจ๋าจับไปที่ตัวมดหนอนแมลงนะคะ ไม่ให้เขานะคะ ขยับเขยื้อนได้ค่ะ เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะคะหนึ่งช้อนชานะคะทำให้ผลพริกของเรานะคะ ผลสวยเป็นมันเงาน้ำหนักดีค่ะเพื่อนจ๋าเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่ลงไปนะคะหนึ่งฝานะคะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพลี้ยไฟไรแดงเยอะมากๆค่ะแม่ก้อย ต้องสิ่งนี้ด้วยนะคะผงซักฟอกค่ะ หนึ่งช้อนชาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนจ๋าสูตรนี้เด็ดขาดชัดแรงมากมดไม่ได้มีแต่ที่สวนค่ะมดที่ห้องครัวมดในบ้านก็มีค่ะแม่ก้อยนี้ดีจริงนี่พูดเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมดดำมดแดงแบบเห็นผลขั้นเด็ดขาดโอ้ เพื่อน ดูเลย นี่ ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยค่ะคุณมดค่ะ โอ้ ไม่กระดุกกระดิกเลยพริกเน่าก่อนได้กินค่ะแม่ก้อยยังไม่ทันได้ขายเลยค่ะแม่ก้อยของหนูนะคะ ที่สวนค่ะเน่าไปซะก่อนค่ะแม่ก้อยค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นผลจริงค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ ไฟอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเพลี้ยไฟไรแดงนะคะเพลี้ยไฟไรแดงไล่ตอนไหนคะแม่ก้อยช่วง สามสี่โมงเช้านะคะ ตอนที่อากาศร้อนๆค่ะเพลี้ยไฟระบาดมากๆค่ะเพื่อนๆช้อนใต้ใบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไรแดงไรขาวค่ะอยู่ใต้ใบค่ะเพื่อนๆค่ะพริกงามแล้วสวยแล้วอย่างนี้นะคะ เราฉีดพ่นนะคะ ทุกสองสามวันนะคะโอ้พริกใบหงิกใบกูดค่ะเพลี้ยไฟไรแดงกินเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆใบนี้ยิ่งเยอะอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเขามีสารนะคะ เคลือบตัวแป้งเขาอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆใต้ใบทั้งหมด ค่ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเพื่อนๆใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้นะคะน้ำใบขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปนะคะ หนึ่งแก้วนะคะต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เขียวเข้มโดนใจ ผักงามเร็วทันตาค่ะจานนะคะเป็นสารจับใบค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะปวกยุงแมงสาบได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
ใส่สิ่งนี้นะคะเป็นผงซักฟอกนะคะ
กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวได้เด็ดขาดมากๆนะคะเราใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนนะคะต่อน้ำสิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนมีถังฉีดพ่นแบบยี่สิบลิตรก็สองช้อนเลยค่ะฟื้นฟูให้ต้นไม้ของเรานะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะเราใส่ลงไปนะคะหนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรค่ะ หนึ่ง สอง
โอ้เพื่อนๆค่ะแม่ก้อยนั่งอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวคุณมดมาค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้เพื่อนๆดูนะ เก็บเรียบเกลี้ยงไม่เหลือค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็ใช่ นั่นน่ะนะ
ส่วนกากที่เหลือทำยังไงคะแม่ก้อยเพื่อนๆก็เอากากขี้เหล็กนะคะมาโรยที่โคนต้นกระถางนะคะเป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะเพื่อนๆจ้ะอย่างนี้เลย ถังมีมะเขือด้วยโรยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆมีฤทธิ์เบื่อเมาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ขี้เหล็กเนี่ยคือสามารถทำให้มดหนอนแมลงอ่ะเมาเมาได้แบบเหมือนจะง่วงเหมือนจะนอนนะก็ใช้แก้วเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่โอ้ กำจัดมดปลวกหนอนแมลงนะคะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะเพื่อนๆนี่สะระแหน่ของแม่ก้อยงามๆอย่างนี้นะคะแม่ก้อยก็ไม่ไว้ใจนะคะแม่ก้อยต้องราดรสนะคะสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋ากำจัดหนอนอย่างนี้นะคะรดทุกสามวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยังน้อยนะอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆต้องมาราดรดบำรุงเขานะคะการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าแก้วนี้เลยเป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะเพื่อนจ๋าเขียวของแม่ก้อย งามมากใบเขียวใบใหญ่ ราดรดเลย มีอาการใบหงิกใบงอค่ะแม่ก้อยขาเจอเพี้ยไฟสูตรนี้เลยค่ะ ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆทางดินด้วยนะ โอ้โหนี่มดเขาจะไปไหนกันคะเพื่อนๆเพื่อนๆดู โอ้โหแม่ก้อยตรวจต้นไม้ทุกวันค่ะเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นคะนี่ขนาดเราดูต้นไม้ทุกวันเนี่ยโอ้โหคุณมดค่ะ โอ้โหเขามาทำรังแบบขนดินขุยขึ้นมากันอย่างนี้เลยมดกับปลวกเขาเป็นตระกูลเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะทำสูตรของเราแล้วมาจัดการเลยเพื่อนๆโอ้โหโอ้แตกฮือกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยเจ็บมาก เพื่อน ราดรถสูตรนี้เลยค่ะปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆ คือจะรังใหญ่กว่าเดิมอ่ะราดรถสูตรนี้เลยค่ะราดรถเลย หลังใหญ่ลาดหนึ่งขันใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหมคะอยู่ที่ขอบกระถางค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆกัดเจ็บค่ะ โอ้โห เพื่อนๆดูผลงานเลยค่ะ เรียบเกลี้ยงจริงไหมโอ้เพื่อนๆดู น่าน่าน่าโอ้
เหลือเชื่อ ใบขี้เหล็กช่วยเพื่อนๆได้ ดูดูดู มดแดงค่ะแม่ก้อยขาขอสูตรกำจัดมดดำมดแดงปลวกนะคะ มีแมงสาบดินด้วย เขาเรียกแมงสาบดินค่ะเพื่อนๆโอ้นิ่งเลยอ่ะอ่าหลักฐานหลักฐาน โอ้มดค่ะทุกคนค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ ฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้ตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆจ๋า กันเลย ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคนค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้เพื่อนๆดู ฉีดแค่นี้ดูปฏิกิริยาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสามตัวไปแล้ว ตัวนี้ เริ่มโซซาโซซีแล้วโอ้เห็นผลชัดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ทำไม่ใช้เลย ดู ที่เดินพาเลทกันเมื่อกี้ ไปเลยค่ะช่วงที่อากาศชื้นๆค่ะเพื่อนๆจ๋าปลวกจะขึ้นไม้ของเราค่ะเพื่อนๆดูโอ้โหเพื่อนๆโอ้เยอะยัวเยียกันอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆอย่าให้ดินขุยนะขึ้น เสาบ้านขึ้นไม้เพื่อนๆนะเพื่อนจะไม่มีไม้เหลือกันนะคะเพื่อนๆโอ้ตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะทุกคนพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทั่วเลยนะคะ โอ้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยนะนะเพื่อนๆ โอ้ เห็นผลชัดกันอย่างนี้เลย น่าไปเลยไม่รอนานค่ะมาจากไหนคะปลวกก็มาจากดินค่ะพอชื้นๆหน่อยอ่ะเขาขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนเห็นไหมคะโอ้นี่นี่นี่แม่ก้อยบอกแล้ว ปลวกกับมดนี่เขาเป็นเพื่อนกัน เขาเป็นตระกูลเดียวกันนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลย พ่นไปที่ไม้ของเพื่อนๆเลย ฉีดพ่นเลย โอ้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยขาเพื่อนๆดูสิคะโอ้เพื่อนๆทำไม่ใช้เลย น่า น่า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 ซากอะซากโอ้โห น่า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  น่าน่า ไปเลยไปเลยเพื่อนๆทำไว้ใช้เลยนะคะ สูตรนี้เห็นผลชัด ตายเรียบไม่มีเหลือค่ะ
ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ บ้านใครมีมดมีปลวกทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบาย